เพื่อการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระพันปีหลวง วันนี้เราจะชวนทุกคนมาย้อนดูเรื่องราวในพระราชประวัติ และพระราชกรณียกิจที่สำคัญยิ่งของพระองค์ท่านด้วยกันนะครับ สำหรับคนไทยเราแล้วนะครับ พระองค์ท่านทรงเป็นแม่ของแผ่นดินจริง ๆ ครับ ไม่ใช่เป็นเพียงสมเด็จพระราชินี แต่เป็นเพราะความรักและความห่วงใยที่พระองค์ท่านมีต่อประสงค์นิกร มันเหมือนดั่งความรักที่แม่มีต่อลูกเสมอมาเลยครับ และนี่คือประกาศจากสำนักพระราชวังที่นำความโศกเศร้ามาสู่ปวงชนชาวไทยครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 สิริพระชนมพรรษา 93 พรรษา แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า อะไรที่ทำให้พระองค์ท่านทรงเป็นที่รักและเทิดทูนของคนไทยมากมายขนาดนี้ เพื่อที่จะหาคำตอบของเรื่องนี้นะครับ เราต้องย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดกันครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้เริ่มต้นขึ้นในวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2475 ครับ วันที่หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรได้ลืมตาดูโลกในฐานะพระธิดาองค์ใหญ่แห่งราชสกุลกิติยากร แล้วรู้ไหมครับว่าแค่พระนามสิริกิติ์เนี่ยก็มีความหมายที่ลึกซึ้งมากๆแล้วนะครับ แปลว่า ผู้เป็นศรีแห่งราชสกุล กิติยากร ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 ทรงพระราชทานให้ ก็เหมือนเป็นคำทำนายถึงอนาคตอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ท่านเลยทีเดียว ชีวิตในวัยเยาว์ของพระองค์นี้ต้องบอกว่าเต็มไปด้วยสีสันเลยนะครับ เพราะต้องเดินทางไปทั่วยุโรปพร้อมกับครอบครัวทำให้ทรงเรียนรู้ทั้งภาษาและดนตรี โดยเฉพาะเปียโนที่ทรงโปรดเป็นพิเศษ และที่กรุงปารีสนี่เองครับที่เหมือนโชคชะตากำหนดไว้ ให้นำพาพระองค์ท่านได้พบกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเป็นครั้งแรก จนนำไปสู่ตำนานรักที่คนไทยทุกคนประทับใจมาจนถึงทุกวันนี้ ทีนี้เรามาถึงอีกบทบาทหนึ่งที่สำคัญที่สุดในพระชนชีพของพระองค์ท่านกันครับ นั่นก็คือการเป็นคู่พระราชหฤทัยเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ปี 2499 เนี่ยนะครับ ถือเป็นปีที่พิสูจน์พระปรีชาสามารถของพระองค์ท่านอย่างแท้จริงเลย เพราะว่าตอนที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงพระผนวช พระองค์ท่านก็ได้รับความไว้วางพระราชฤทัยให้เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ซึ่งก็ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจได้อย่างยอดเยี่ยมไม่มีทิฏฐิเลยครับ จนได้รับเฉลิมพระนามาภิไธยเป็น สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนั่นเอง และนี่ก็คือพระราชดำรัสที่เป็นเหมือนหัวใจในการทรงงานของพระองค์ท่านเลยครับ พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า คือมันไม่ได้หมายถึงแค่การอนุรักษ์ธรรมชาติอย่างเดียวนะครับ แต่มันหมายถึงการที่พระองค์ท่านจะคอยสนับสนุน และเป็นกำลังหลักให้กับในหลวงรัชกาลที่ 9 ในทุกๆ เรื่อง เหมือนกับป่าที่คอยโอบอุ้ม และรักษาแหล่งน้ำเอาไว้ และจากพระราชปณิธานนั้นแหละครับ ก็ได้กลายมาเป็นโครงการในพระราชดำริต่างๆ มากมายเลย ที่ได้ช่วยเหลือคนไทยทั่วทั้งประเทศ เหมือนสายน้ำที่หลั่งไหลไปชุบชีวิตทั่วทุกแห่งบนผืนแผ่นดินไทย ลองนึกภาพตามกันนะครับ ที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษในอดีตเนี่ยเคยเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งและกันดารมากๆเลย แต่พระองค์ท่านก็ยังเสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมเยียนราษฎรหลายต่อหลายครั้ง เพื่อหาทางช่วยเหลือด้วยพระองค์เอง และนี่คือผลลัพธ์ที่ต้องบอกว่าน่าทึ่งมากๆครับ จากพื้นที่ที่ชาวบ้านเรียกว่า ดินดาน คือปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นเลย ตอนนี้ได้กลายเป็นศูนย์พัฒนาการเกษตร มีทั้งอ่างเก็บน้ำมีสวนผลไม้ เรียกได้ว่าเป็นการสร้างชีวิตใหม่ให้กับชาวบ้านที่นั่นอย่างแท้จริงเลยครับ นอกจากเรื่องปากท้อง เรื่องการเกษตรแล้ว พระองค์ท่านยังทรงมองการไกลไปถึงเรื่องศิลปะหัตถกรรมไทยด้วยครับ ก็เลยทรงก่อตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพขึ้นมาเพื่อช่วยให้ชาวบ้านในพื้นที่ห่างไกล ได้มีอาชีพที่ยั่งยืนจากฝีมือและความสามารถของตัวเอง คือมูลนิธิศิลปาชีพเนี่ยนะครับ ไม่ได้แค่สร้างอาชีพนะ แต่ยังเป็นการช่วยรักษาภูมิปัญญาดั้งเดิมของเราเอาไว้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการทอผ้า การแกะสลักไม้ หรือเครื่องปั้นดินเผา ทุกอย่างล้วนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าที่ได้สืบทอดมาถึงพวกเราคนรุ่นหลัง ผมว่าคำพูดของช่างแกะสลักไม้ท่านนี้น่าจะอธิบายทุกอย่างได้ดีที่สุดแล้วครับ ท่านบอกว่าจากคนที่ไม่เคยมีอาชีพ ไม่มีแม้แต่อาหารจะกิน พระองค์ท่านให้ชีวิตใหม่ เป็นคำพูดสั้นๆนะครับ แต่มีความหมายที่ยิ่งใหญ่ และสะท้อนความจริงอย่างที่สุดเลย แล้วเรื่องผ้าไทยนี่นะครับต้องบอกเลยว่าพระองค์ท่านนี่แหละครับคือ ambassador คนสำคัญที่สุดเลย ที่ทำให้ผ้าไหมของไทยเราโด่งดังไปทั่วโลก เพราะทุกครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศ ฉลองพระองค์ที่ทรงสวมใส่ก็คือผ้าไหมฝีมือชาวบ้านเรานี่แหละครับ และด้วยพระวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมากๆนะครับ ในปี 2503 พระองค์ท่านทรงมีพระราชดำริว่า สตรีไทยเราเนี่ยควรจะมีชุดประจำชาติที่เป็นเอกลักษณ์ได้แล้ว จึงได้มีการสร้างสรรค์ชุดไทยพระราชนิยมขึ้นมา เพื่อเป็นความภาคภูมิใจของผู้หญิงไทยทุกคนครับ ซึ่งชุดไทยพระราชนิยมทั้ง 8 แบบเนี่ยถูกออกแบบมาอย่างดีเลยครับ คือใส่ได้หลากหลายโอกาสมากๆ ตั้งแต่ชุดไทยเรือนต้นที่ดูเรียบง่าย ไปจนถึงชุดไทยจักรีที่สง่างาม ที่เรามักจะเห็นในงานสำคัญต่างๆ และก็ยังคงเป็นที่นิยมสวมใส่กันมาจนถึงทุกวันนี้เลย ทั้งหมดที่เล่ามานี่นะครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ทั้งหมดก็ได้ถักทอรวมกันกลายเป็นมรดกแห่งแผ่นดิน ที่คนไทยทุกคนจะไม่มีวันลืมเลือนครับ คือมรดกของพระองค์ท่านเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในหนังสือประวัติศาสตร์อย่างเดียวนะครับ แต่มันคือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราในทุกวันนี้เลย ทั้งในผืนป่าที่กลับมาอุดมสมบูรณ์ ผืนดินที่ให้ผลผลิต และที่สำคัญที่สุดคือในรอยยิ้มของคนไทยทุกคนครับ และสุดท้ายนี้ครับ ผมว่าคงไม่มีคำพูดไหนจะสรุปเรื่องราวทั้งหมดได้ดีไปกว่าพระราชดำรัสของพระองค์ท่านเองที่ว่ากำไรของฉันคือประชาชนยิ้มได้ ซึ่งนี่แหละครับคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดแล้วว่า ความสุขของคนไทยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับแม่ของแผ่นดินพระองค์นี้